สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้พศครับ มีแนวทางเพื่อนบ้านของหลวงพี่แขกมาฝากครับ มาสาแน่ก็ดีกว่าบ่มานะครับ สำหรับรอบที่ผ่านมาตัวเลขแนวทางของหลวงพี่แขกนะครับ เข้าตรงๆนะครับ16แต่ว่าเป็นที่น่าเสียดายที่ว่าพศบ่ได้ลงตัวเลขให้เพิ่นเพราะว่ามื้อนั้น เดินทางกลับจากเชียงใหม่นะครับ ก็เลยบ่มีเวลาครับเวลามันหน่อยนะครับ ก็เลยบ่ได้ลงให้หลวงพี่ท่านแต่ว่าตัวเลขแนวทางของท่านก็ เข้าครับ16ตรงๆครับก็บ่เป็นหยังก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC นะครับ ก่อนอื่นพี่น้องครับ ท่านผู้ชมท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ1ไลค์1แชร์1การกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางของหลวงพี่แขกมื้อนี้นะครับเพิ่นให้มา มี8คู่8หางจริงๆแล้วมันมี7คู่7หางเพราะว่า5775เนี่ยมันตัวเดียวกันนะครับ ก็บ่เป็นหยังครับให้พี่น้องพิจารณาเอา สำหรับตัวเลขแนวทางของหลวงพี่แขกมื้อนี้พี่น้องก็เตรียมเขียนตามเลยครับเขียนหัวข้อครับ วันที่14พฤศจิกายน2568หลวงพี่แขกตำลาวนะครับ วิ่งรูดไปที่7กับ2ครับวิ่ง7วิ่ง2พูดถึงตัวเลขแนวทางของหลวงพี่แขก ถ้าพี่น้อง FC ท่านใดเคยตาม เลขวิ่งเข้าดีอีหลีครับ บ่ค่อยหลุดนะครับก็มีหลุดอยู่บ้างแต่หลุดหน่อยครับ อันนี้คือเลขวิ่งหรือ เส้นวิ่งเส้นหลุดนะครับให้พิจารณาเบิ่งครับเพราะว่าตัวเลขของท่าน เลขวิ่งเลขติดนี้ส่วนมากจะบ่หลุดนะครับ มื้อนี้ เพิ่นมีชุด3ตัวมาให้ชุด3ตัวมี2ชุดนะครับ4ตัว1ชุด พี่น้องเขียนตามครับ เอาชุด3ตัวก่อนครับชุด3ตัว725 725 517 517ครับ อันนี้คือชุด3ตัวนะครับเพิ่นจับมาให้ก็2ชุดนะครับ4ตัวคือเลขวินนะครับ เลขวินมี2517 2517อันนี้คือเลข4ตัว แต่ว่าพศกับวินมาให้นะครับพศวินมาให้แล้วนะครับ ครบนะครับวินมาให้ครบแล้วนะครับ พี่น้องจับคู่2ตัว25 21 27 17 51 57 75 แล้วก็ 24 นะครับ สิมีแปลกๆอยู่คือ 24 นะครับ ส่วนบ่ว่าสิเป็น 75 25 อยู่ในเลขวินหมดนะครับ แต่ว่ามันมีอยู่ตัวหนึ่งที่มีดับเบิลมาเลยนะครับ คือ 75 กับ 57 มันเป็นเลขตัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าตัวเลขของหลวงพี่เพิ่นมี 7 คู่ 7 หางนะครับมื้อนี้ อย่าลืมไปกลับทุกตัวเด้อพี่น้อง ตัวเลขของหลวงพี่แขกไปกลับด้วยนะครับ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทาง ให้พี่น้องพิจารณาเอาครับ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดครับ หลวงพี่เพิ่นก็บ่ฮู้ พศก็บ่ฮู้ พศก็เป็นแต่เพียงสื่อกลางที่นำเสนอนะครับ ก็เป็นแนวทางเท่านั้น หลวงพี่เพิ่นก็เป็นผู้คำนวณหรือให้แนวทางมานะครับ ให้พี่น้องพิจารณาเอาครับ เอาพี่น้อง เดี๋ยวสิทวนให้ฟังอีกเทื่อนึงเด้อครับ พี่น้อง FC เฮาก็ได้ ขอเวลาพี่น้อง FC เฮานิดหน่อยนะครับ แต่ว่า YouTube นะครับ เพราะว่า YouTube ต้องใช้เวลาอย่างน้อยก็ตั้ง 8 นาทีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ทนฟังนิดนึงพี่น้อง ขออภัยหลายๆครับ ทวนอีกเทื่อนึงครับ 14 พย 68 หลวงพี่แขกตำลาวนะครับ วิ่งรูดไปที่ 7 กับ 2 ครับ วิ่งรูดไปที่ 7 กับ 2 พูดถึงตัวเลขแนวทางของหลวงพี่แขกนี่ก็เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา เอ้ย โทษนะครับ เมื่อวันพุธที่ผ่านมาครับ วันศุกร์พันวะ ขออภัยครับ เว้าผิด เมื่อวันพุธที่ผ่านมาเข้า 16 ตรงๆ แต่ว่า พศบ่ได้ลงให้หลวงพี่ท่านนะครับ มื้อนี้สุดสัปดาห์นะครับ วันศุกร์ที่ 14 กับตัวเลขของหลวงพี่ก็มีอยู่ จริงๆแล้วมี 7 คู่ 7 หางนะครับ ทวนให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ชุด 3 ตัว 2 ขออภัยครับ 725 517 อันนี้คือชุด 3 ตัวนะครับ 4 ตัว 2517 2517 แต่ว่าพศวินออกมาให้พี่น้องเฮาหมดแล้วล่ะครับ วินมาให้ทุกตัวแล้ว 25 21 27 17 51 57 แล้วก็ 24 พิเศษก็มี 75 กับ 25 เป็นเลขตัวเดียวกันครับ เขียนซ้ำซื่อๆนะครับ ส่วนตัวเน้นของหลวงพี่ก็คือตัวที่งบหน่อยทุนหน่อยเพิ่นขีดเส้นใต้มาให้หรือวงกลมมาให้ก็มี 25 21 และก็ 17 ครับ 3 ตัวครับ 3 ชุดนะครับที่เพิ่นเน้นมา แต่ว่าพศก็แนะนำให้พี่น้องเฮาเอาหมดทุกตัวนะครับ 25 21 27 17 51 57 24 ครับ ไปกลับด้วยนะครับ อย่าลืมไปกลับนำครับ เพราะว่ากันพลาดนะครับกันพลาด ถ้าเฮาไปกลับแล้วเฮาก็สิบ่เสียใจ ถ้าเฮาบ่ไปกลับ หรือเอาที่ตัวเพิ่นเน้นถ้ามันออกมาบ่มันบ่เข้าตัวเน้นเฮาก็สิเสียใจ เพราะฉะนั้นให้เอาทุกตัวนะครับก็บ่ถือว่าหลายเลขของหลวงพี่ท่านนะครับ ให้พิจารณาเอาเองนะครับนั่นนะตัวที่เพิ่นขีดเส้นใต้ก็มี 25 21 17 นะครับ เลข 4 ตัวก็มี 25 และ 17 ครับ 25 17 อันนี้ 4 ตัว 3 ตัวก็มี 725 517 จริงๆแล้วหลวงพี่เพิ่นขีดเส้นใต้ให้ทั้งสองชุดนะครับ พูดถึงชุด 3 ตัวนะครับหลักร้อยของหลวงพี่มื้อนี้มี 7 กับ 5 เท่านั้นครับ เอาช่วงท้ายคลิปนะครับ ช่วงท้ายคลิปพศก็ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคๆหมานกันนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ ให้ยินแต่คำว่าโชคดีสำหรับพี่น้อง FC ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ให้มีโชคนำกันนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืม 1 ไลค์ 1 แชร์ 1 การกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับสำหรับพี่นี้คลิปนี้พศก็ขออนุญาตลงไว้ที่ตรงนี้แหละครับให้พี่น้องโชคๆหมานๆกันครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ